HookPoint จุดจับใจสร้างตัวตนดึงความสนใจโดดเด่นเหนือใครในโลกที่มีเวลาเพียงแค่สามวิโอ้โหอะไรมันจะน้อยขนาดนั้นนะครับมาชอบบทนี้ครับบทที่สี่กลายร่างเป็นประธานาธิบดีและกอบกู้โลกนะครับลับคมศิลปะในการเล่าเรื่องอะไรครับเนี่ยแค่ตัวหนังสือนะครับโอ้โหคำนี้ก็โดดเด่นละการหาวิธีนำเสนอคุณค่าเป็นปัญหาที่ทุกคนล้วนประสบด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจบใหม่หรือว่ามหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับคนเหล่านี้ต่างไม่แน่ใจว่าตัวเองมีเอกลักษณ์อะไรและไม่รู้วิธีนะครับร้อยเรียงเรื่องราวที่สั้นกระชับแต่มีเวทมนต์นะครับมีมนต์สะกดโอ้โหสุดยอดอ่านแล้วแบบภาษาสละสลวยเกินนะครับของเป็นหนังสือแปลนะทุกคนนะเป็นขาวดำอ่านง่ายนะครับเดี๋ยวผมใส่พิกัดให้เพื่อนๆลองศึกษาดูแล้วกันนะ